สวัสดีทุกคนครับผมจิมสุริยะวิดีโอที่ตอนจบแล้วมันจะพีค อุ้ยสวย อุ้ย เรียบร้อย <laughs> เหี่ยวเป็นเจียวเด็กเลย อะไรธรรมดาครับของแบบนี้มันห้ามโดนความชื้นนึกถึงเฟรนช์ฟรายเลย ที่ยอมอุ้ย <laughs> เออผมเป็นคนที่พูดเรื่องนี้มาตลอดทุกคนถ้ารู้จักกันนะขนมปังไส้ทะลักคือไม่ไหวเว้ยกินหนึ่งคำทำผมหนึ่งชั่วโมงอ๋อประทานโทษ อุ้ย แกล้งเพื่อน นี่ไงมึง <laughs> จำเอาไว้ใครที่จะแกล้งลองทำเด้อ ก๋วยเตี๋ยว เอออยากไปลองหม้อต้มก๋วยเตี๋ยวแบบนี้บ้างอะ นี่ลีลา แวบ แวบเรียบร้อย <laughs> กำลังจะเท่แล้วได้จัดหา เรียบร้อย แรงไปนิดนึง <laughs> มันยากจริงๆนะคือทำคลิปอาหารเนี่ยจะให้มันดูดีเดี๋ยวมันต้องมีการแบบมุมแปลกๆใช่ไหมแตกฮะ เดี๋ยว <laughs> ซาฟารีเวิลด์เหรอ เดี๋ยว นี่ก็เป็นนักแสดง <laughs> ให้เขาได้ทำงาน ของเขาดีจริงอีกนิดเข้าปากเลยนะ เออ เด้งใช่ไหม อุ้ยเป็นไง <laughs> อาจจะผิดที่ขนมปังเราเล็กเกินไปหรือเปล่าเขาคำนวณมาแล้ว วันนี้หนูจะไปช้อปปิ้งได้ไหมคะ ได้เลยค่ะเอาเงินไว้ใช้ช้อปปิ้งไหมครับ หนูใจดีจังเลย สิบแปดบาท ซื้ออะไร <laughs> เฮ้ยแต่ต่างจังหวัดซื้อได้ด้วยทุกคนอย่างน้อยก็ได้ลูกชิ้นสักประมาณแบบสองไม้ลูกชิ้นไม้ละสามบาทสิบแปดบาทมีค่าอย่าหมิ่นเงินน้อย เธอจะรับได้ไหมถ้าเห็นเราเต้น อ่า <laughs> สีสีหน้า <laughs> สีหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะกำลังคอนเน็กใหม่ <laughs> โอ้ my god เมื่อผมรู้ว่าปลาหมึกยักษ์และส้มตำโจโจะสุดสยองต้มเล้งแซ่บเนื้อวิเศษทั้งหมดมันเป็นเรื่องแต่ง กฎการกินส้มตำโจโจตอนเที่ยงคืน ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ เศร้าอะไรขนาดนั้นนะ โอเคเลี้ยงหลาน เอ้า แต่กำลังเอ้า เดี๋ยวนะ อธิบายไม่ทัน งาน Thanksgiving ก็คือจะต้องอบไก่ แต่ก็รวมญาติไง ลูกหลานมาพอดี รู้ตัวอีกทีก็คือเด็กหายไปไหนก็ไม่รู้ คิดซิคิดซิมันไปอยู่ไหนกันนะแบดโจ๊กมากอย่าหาทำนะครับ ไม่ใช่เรื่องจริง นี่คือกู
กูกับอีนั่น
ส่วนนี้คืออีนั่น โอเค เชี่ย
ดีมระหว่างหลังค่อมกับเจ้าหญิงออโรราดีมชอบอะไร ออโรรา
เรียบร้อยฮะ โดนแน่ชะตาขาดแล้ว
คนใดที่ถูกเจียวจะเป็นคนเดียวที่ถูกใจ
อืม
ไม่กูอยากกินไข่เจียวมึง ไม่อยากให้จับโทรศัพท์แล้วจับมือกันดีกว่า
เออ
โอ๊ย ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว ยุงกัดอีกแล้ว แก ที่มัดผมอยู่อ่ะ เปลี่ยนมามัดใจเราเหอะ
อุ้ย
จบ จบ
จบจริง <laughs> ติดเล่นอ่ะ ติดเล่นเกินไปเพื่อนก็ช็อตจัดด้วย
เรามาลองเล่นเอฟเฟกต์เปลี่ยนหน้าตามระบบ เอ ไอ กันดีกว่า
<laughs> อืม
เราอยากเป็น จุ๊เหม่ง จุ๊เหม่งมีอะไร จุ๊เหม่งมีอะไร ดูซิจะได้เป็นจุ๊เหม่งไหม จุ๊เหม่งมีอะไร
จูเหม่ง
จุ๊เหม่งมีอะไร
ดู TikTok บ่อยใช่ไหม สายสัตว์
นานจัง
เรียบร้อย
มันเป็นจุ๊เหม่งไหมล่ะ จุ๊เหม่งมีอะไร จุ๊เหม่งมีอะไร
<laughs> ทำไมไม่เขียนว่าแบบ โกลเด้น
นี่ไม่ใช่จุ๊เหม่งนะ
<laughs> ถ้าพูดไปจะไม่เสียใจใช่ไหมฮะ เห็นหัวโล้นๆนั่นไหม จุ๊บได้นะ จุ๊บเหม่ง
พี่เบียร์พี่เบียร์พี่เบียร์อันนี้รถยี่ห้ออะไรอะคะ
ดุดันไม่เกรงใจใคร ฟอร์ด เรนเจอร์ แรปเจอร์
ยังชอบอะ เสื้อสวยฮะ แฟนใช้ถือกระเป๋า แฟน เอางี้เลยนะ แล้วแต่นะ ของจริง พริกของจริง อุ้ยอุ้ยไหลแล้ว เฮ้ย อย่าเลีย เรียบร้อย เค็มแน่ แม่จ๋า กดการกินส้มตำโจโจตอนเที่ยงคืน <laughs> อย่าเลียปากโดยเด็ดขาด กดข้อหนึ่ง ฝากซื้อข้าวต้มในเซเว่นหน่อย เอาข้าวต้มอะไรก็ได้
รถพยาบาลช่วยด้วย รถพยาบาลรถพยาบาลช่วยด้วยรถพยาบาลช่วยด้วย
ข้าวต้มกล้วยไง ไม่ชอบหรอก คีบไม่ได้ไม่เป็นไรน้องไปเอง ปลากระดิก เรียบร้อยมาแล้ว ทับทิม นี่ <laughs> ทำไมทั้งอันมันมีอยู่มันอันเดียววะ
ฝนตกใหม่ๆนะครับ ไปไหนก็ระวังด้วยนะครับ
หน้าฝน
เนี่ยครับ เปียกๆครับ
หุย
ตอนแรกนึกว่ายางรถยนต์นะครับ เห็นไหมครับ
อ่ะ
ดูดีครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู เห็นไหมครับ
หุย
ตอนแรกนึกว่ายางรถยนต์นะครับ
งูเหลือม
นี่ครับนี่
ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ
เฮ้ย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 
นี่ใช่ครับ มันเป็นยางมอไซค์นะครับ
โอ้โห ลืมคิดไปเลยเนาะว่าคอนเทนต์อะไร พีคตอนจบอ๋อ
ทำเป็นหาคนก่อนหน้าหนาว อาบน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้ เอ้ย
อุ้ย ตึงจัด ตึง save save ฮะ แกพูดจริงใช่ไหมเนี่ย ระวังด้วยนะ ใครไม่อาบน้ำหน้าหนาว เดี๋ยวจะเป็นแบบคันๆ เกาๆ ขี้กากสันตัว นั่นแหละทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปนี้นะครับ ผมก็ยังชอบอยู่นะ คอนเทนต์พวกนี้มันเป็นแบบคาดไม่ถึงอะแล้วแม่งก็แบบเอาง่ายคือจบแบบเกรียนอะแม่งเกรียนมากชอบมากนะครับ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมฝากกระทืบไลค์เยอะๆ เพราะว่าคอนเทนต์นี้พูดได้เลยว่าเป็นคอนเทนต์หลักนะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามกันไว้ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพด้วยนะครับ